ตัวอย่างบ้านดาวเอียง บ้านสร้างเสร็จและมีคนเข้าอยู่ในยุคแปดคือช่วงปีสองพันสี่ถึงสองพันยี่สิบสี่ บ้านหลังอิงเหนือหนึ่ง ภูเรียกภูเขาเยื่นหรือภูเขายิม ส่วนหน้าหันภูเขาปิงใต้หนึ่ง หรือเรียกว่าเปี้ย เนื่องจากเป็นยุคแปดก็เอาแปดเข้ากลาง แล้วเหินดาวตามทิศทางที่มีกันมีสอนกันไว้คือแปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนหน้าหันได้ฐานที่ต้องเป็นเลขสามก็เอาสามเข้ามาตรงกลาง ส่วนทางด้านหลังอิง เอาสี่เอาได้สี่ก็เอาสี่มาตรงกลาง แล้วก็เหินดาวตามหลักปกติคือเลขคี่เดินหน้าคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ส่วนเลขคู่เดินถอยหลังคือสี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อันนี้คือผังบ้านปกติ แต่ถ้าหน้าบ้านหันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาหรือหลังอิง และก็คือหลังอิงสามร้อยสามสิบแปดองศา คราวนี้มาดูตรงนี้ สามร้อยสามสิบแปด องศาก็ประมาณตรงนี้ ซึ่งเข้าลักษณะซึ่งสามารถขึ้นเป็นดาวเอียงได้และมีขั้วบวก อยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นขั้วบวกเช่นกัน ก็เข้าคุณสมบัติที่จะสามารถขึ้นดาวเอียงได้ขึ้นผังดาวเอียง เนื่องจากสี่และสี่คือวังสิ้นภูเขาที่หนึ่งคือเฉิน ภูเขาเฉิน ส่วนเลขสามตรงนี้ก็คือวังเจิ้น ก็คือภูเขาที่หนึ่งคือภูเขาเจียก็เอาภูเขาทั้งสองนี้ ดูภาพนี้อีกทีก็ได้ค่ะ ภูเขา ซิ่ง หรือส่ง นี่ก็คือเชอซิ่งในภาษาแต้จิ๋ว และสามคือภูเขากะ ในภาษาที่จึงเป็นภูเขาลูกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ คือเอา ตกลงก็เอาภูเขาที่เรียกว่าเฉินกับกับว่าเจี๊ยะ เจี๊ยะเนี่ยไปเทียบกับในบทกลอน ก็จะได้ ว่าเฉินเท่ากับอู่ฉี เท่ากับดาวหก กับดาวหก แล้วก็เจี๊ยะ เจี๊ยะ เท่ากับทานหลาง เท่ากับดาวหนึ่ง ก็เลยเอาหกและหนึ่งเข้ากลาง แล้วเหินดาวตามปกติเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนเลขหกก็เดินถอยหลัง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า แปด แล้วก็เจ็ด หมายเหตุ บทกลอนมีหลายเวอร์ชันมาก แล้วแต่แต่ละที่ที่สอน จึงมีบางที่ที่ไม่ใช้ดาวเอียงขึ้นค่ะ